ชวรการนะคะวันนี้เป็นไพ่เชิงจิตวิทยา Psychology นะคะ ก็ วันจันทร์นะคะคุณได้ไพ่ Hermit นะคะถือว่าคนวันจันทร์เป็นคนที่เก่งนะคะมีความรอบรู้เฉพาะตัวในเรื่องของการงานหรือการเรียนนะคะก็ถือว่าอาจจะเป็นโซนนักวิเคราะห์นักวิจัยนักวิทยาศาสตร์หรือช่างชำนาญการอะไรต่างๆนะคะก็ถือว่าไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดนะคะล้วนแต่เป็นอาชีพที่คุณชำนาญในด้านนั้นนะคะแล้วก็เป็นคนที่เรียนรู้นะคะชอบที่จะเรียนรู้แล้วก็คิดวิเคราะห์พิจารณา ได้ดีนะคะในหน้าที่การงานก็ถือว่ามีความเจริญก้าวหน้านะคะบุคลิกลักษณะของคุณคือลักษณะเป็นคนมีโลกส่วนตัวนะคะไม่ชอบสุงสิงอะไรกับใครอย่างนี้นะคะสำหรับการเรียนน้องๆนักเรียนนักศึกษาก็ถือว่าเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจเรียนดีนะคะเรียนได้ระดับสูงสุดเลยนะคะอาจจะหลังจากจบการศึกษาแล้วอาจจะสอบชิงทุนไปเรียนต่อได้อย่างนี้นะคะเป็นคน ที่มุ่งมั่นตั้งใจเรียนอยู่แล้วนะคะลักษณะ ไม่ได้นอกลู่นอกทางนะคะสำหรับ การเงินโชคลาภนะคะก็อาจจะได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือขอพรจากท่านนะคะถ้าฉุกละหุกขึ้นมาอย่างนี้นะคะหรืออาจจะได้จากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือนะคะอย่างนี้นะคะสวดมนต์ไหว้พระไว้อย่างนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวจะมีสิ่งดีๆเข้ามาเวลามีปัญหาก็มีสติกับตัวเองนะคะ สำหรับความรักนะคะคนบางคนอาจจะครองตัวเป็นโสดมายาวนานเลยนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะอาจจะเป็นลักษณะคบกันมายาวนานนะคะจนเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันเหมือนเป็นคนในครอบครัวแล้วนะคะไม่ได้หวือหวานะคะมองตากันก็รู้นะคะว่าเราคิดอะไรกันอย่างนี้นะคะก็ถือว่าคนที่มีคู่ก็ เป็น ลักษณะต่างคนต่างมีโลกส่วนตัวอย่างนี้นะคะก็คบกันมาพักหนึ่งยาวนานนะคะหรือมิเช่นนั้นคู่ของเราอาจจะเป็นคนที่มีลักษณะเฉพาะตัวนะคะที่ไม่ค่อยเหมือนใครนะคะไม่ได้ด้านร้ายนะคะเพียงแต่เขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆนะคะเป็นคนไม่ค่อยชอบสังคมเท่าไหร่ นะคะสำหรับคนโสดนะคะคุณก็อาจจะบางคนพอใจที่จะเป็นโสดนะคะบางคนก็อาจจะคบหากับคนต่างชาตินะคะหรือเป็นคนที่คบหากับคนที่มีอายุแตกต่างกันนะคะเช่นเขาเด็กกว่าเรามากหรือเราเด็กกว่าเขามากนะคะหลายรอบอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะเป็นลักษณะคบกันค่อยเป็นค่อยไปนะคะค่อยๆพัฒนานะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่ราชินีถือเหรียญนะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่คุณจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะจาก การงานของคุณนะคะไม่ว่าคุณจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือปรับเงินเดือนนะคะหรือคุณอาจจะทำมาค้าขายนะคะคุณก็จะได้กำไรจากสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะได้เงินได้ทองนะคะราชินีถือเหรียญก็ถือว่าเป็นก้อนที่ใหญ่นะคะหรือบางคนรอคอยเงินจากการขายทรัพย์สินมรดกหรือค่านายหน้าอะไรต่างๆนะคะก็ถือว่า ได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะสำหรับการเรียนนะคะน้องๆนักเรียนนักศึกษาก็มุ่งมั่นตั้งใจเรียนอยู่แล้วนะคะเป็นคนเรียนดีเรียนเก่งอยู่แล้วไม่ค่อยประมาทเรื่องการเรียนนะคะถือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะสำหรับการเงินโชคลาภก็ได้จากการงานการเสี่ยงก็ยังพอมีอยู่นะคะแล้วแต่ระดับวาสนาของแต่ละคนนะคะสำหรับความรักนะคะราชินีถือเหรียญก็ถือว่า คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะอาจจะสร้างฐานะร่วมกันนะคะถึงระดับหนึ่งที่เรารู้สึกว่าลืมตาอ้าปากได้แล้วนะคะอยู่ในช่วงที่จังหวะที่ดีนะคะหรือคุณเป็นคนที่ มีฐานะอยู่แล้วก็ได้นะคะจากพื้นฐานครอบครัวอย่างเงี้ยนะคะ ปัญหาอุปสรรคในเรื่องความรักก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะหรือบางคนครองตัวเป็นโสดนะคะ มีทรัพย์สินมรดกเป็นลักษณะว่า full option อย่างนี้ก็ได้นะคะไม่ได้มองใครนะคะช่วงนี้อาจจะตั้งใจทำงานสร้างฐานะนะคะความรักอาจจะทีหลังเลยก็ได้นะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะช่วงนี้คุณก็จะมีคนที่ ลักษณะดีนะคะหน้าตาดี รวมทั้งมีฐานะดีนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตคุณนะคะ อาจจะเอื้อประโยชน์กันในเรื่องของหน้าที่การงานเช่นว่าทำธุรกิจเหมือนกันนะคะเอื้อต่อกันให้เจริญก้าวหน้าในอนาคตนะคะมันอยู่ที่เจ้าชะตาว่าจะคิดวิเคราะห์นะคะเลือกเขาอย่างไรอย่างนี้นะคะ คนเกิดวันพุธค่ะได้ไพ่6เหรียญนะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะคนวันพุธก็ได้รับการช่วยเหลือจากบุคคลรอบข้างนะคะเช่นว่าคุณอาจจะช่วยเหลือคนอื่นมานะคะในเรื่องของหน้าที่การงานหรือชีวิตทั่วๆไปนะคะสำหรับการงานก็ได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่จากความประพฤติของเรานะคะความดีของเราอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือบางคนทำธุรกิจนะคะลูกค้าก็เข้ามาอุดหนุนนะคะจากการที่เราซื่อสัตย์กับลูกค้าอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือบางคนก็ยื่นกู้ยืมจากสถาบันการเงินนะคะคุณก็จะได้รับอนุมัติสินเชื่อแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีหรือผู้หลักผู้ใหญ่มีส่วนที่ยื่นเงินลงทุนมาให้คุณนะคะ ให้คุณไปต่อยอดในเรื่องของธุรกิจค้าขายนะคะเช่นบางคนก็ทำงานประจำอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะมีความก้าวหน้านะคะสำหรับการเรียนนะคะน้องก็ ดูแลตัวเองด้วยนะคะแล้วก็เป็นคนที่พึ่งพาเพื่อนฝูงได้อย่างนี้ก็ได้นะคะ ช่วยกันติวให้กันนะคะหรือเข้าหาอาจารย์ที่ปรึกษานะคะอาจารย์ก็จะช่วยกรุณาแนะนำในสิ่งที่เราติดขัดในเรื่องของการเรียนอย่างนี้นะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะสำหรับการเงินโชคลาภนะคะก็ได้จากผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์อยู่แล้วนะคะได้จากการงานนะคะได้จากลูกค้านะคะก็ถือว่า ได้รับการช่วยเหลือนะคะการ โชคลาภนะคะได้จากความช่วยเหลือมากกว่านะคะ นี่นะคะก็ถือว่าการเสี่ยงนะคะการเสี่ยงตอนนี้มันยังไม่ได้มีนะคะแต่อาจจะได้เงินก้อนจากการกู้ยืมอย่างนี้ก็ได้นะคะจากการที่ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะสำหรับความรักนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะดูแลซึ่งกันและกันอย่างดีสำหรับคนที่มีคู่นะคะช่วยเหลือกันติดขัดอะไรก็ช่วยเหลือให้คำปรึกษารวมถึงการเงินการทองอย่างนี้นะคะสำหรับคนโสดนะคะช่วงนี้คุณอาจจะได้พบเจอนะคะคู่ในแบบฉบับที่เข้ามาช่วยเหลือเราเข้ามาให้คำแนะนำเรานะคะเป็นที่ปรึกษาเราอย่างนี้นะคะเราค่อยๆพัฒนาเอาทีหลังนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ได้ไพ่ราชินีถือดาบนะคะคนวันพฤหัสอาจจะไม่ได้อะไรมาง่ายๆนะคะลักษณะเป็นคนที่ ต้องดิ้นรนต่อสู้ด้วยตัวเองนะคะ ได้จากลำแข้งของตัวเองจากความสามารถของตัวเองนะคะช่วงนี้การงานอาจจะเหน็ดเหนื่อยนิดนึงเกี่ยวกับการงานมีปัญหาอุปสรรคพอสมควรแต่คุณสามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคนั้นไปได้ด้วยความสามารถของคุณเองนะคะทุกๆอย่างก็จะเป็นไปในทางที่ดีไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดก็ตามนะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาช่วงนี้อาจจะเจอวิชาที่ยากนะคะเรียนก็หนักพอสมควรนะคะพอน้องๆมุ่งมั่นตั้งใจนะคะทุกๆอย่างก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะสำหรับการเงินโชคลาภช่วงนี้ก็น่าจะได้จากการงานเรามากกว่านะคะโชคฟุกๆยังไม่ได้มีนะคะสำหรับความรักนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องของคำพูดนะคะคำพูดคำจาอาจจะเหนื่อยมาทั้งคู่นะคะพอมาเจอกันพูดคุยกันนะคะก็พูดคุยด้วยภาษาที่ห้วนๆนะคะเพราะฉะนั้นแม่ขุนทองก็คิดว่าถ้าเผื่อมันมีปัญหาแบบนี้เราอาจจะต้องห่างๆกันนิดนึงนะคะ พูดให้น้อยลงนะคะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะต่างคนต่างเหนื่อยกับภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันนี้นะคะอยู่ทุกอย่างก็จะดีเองนะคะพูดแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะอาจจะเหนื่อยก็เลยพูดจาแบบ ห้วนๆนิดนึงนะคะก็ค่อยๆถนอมน้ำใจกันนะคะสำหรับคนโสดนะคะช่วงนี้คนที่เข้ามาก็ยังไม่เป็นที่ถูกใจเรานะคะอาจจะมีภาวะหงุดหงิดที่คนเข้ามาแล้วดูแล้วเราไม่ชอบอย่างนี้นะคะก็อย่าไปแสดงกิริยาท่าทางอะไรมากนะคะคนตอนนี้รู้หน้าไม่รู้ใจน่ากลัวนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ปฏิเสธในแบบที่ บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นนะคะหรือถ้าหงุดหงิดมากก็บล็อกไปหรือหลบหน้าไปอย่างนี้นะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะได้ เด็กถือดาบนะคะก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณอาจจะใช้อารมณ์นะคะเกี่ยวกับในงานการของคุณพอสมควรเพราะคุณก็เหนื่อยนะคะอาจจะบริวารทำให้คุณหงุดหงิดใจอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้อง ค่อยๆเข้าใจเขานะคะ คือคนอาจจะทำได้ดีเท่าเราไม่ได้นะคะ ถ้าเขาทำได้ดีเท่าเราเขาอาจจะไม่มาเป็นลูกน้องเราอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ทำใจในเรื่องนี้นะคะ อาจจะได้บริวารก็อาจจะทำให้หงุดหงิดใจนะคะ หรือลูกน้องคนใต้บังคับบัญชาหรือแม้แต่คนในครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ ในเรื่องของการงานนะคะ ให้ระงับอารมณ์นิดนึง บางคนทำมาค้าขายอาจจะเจอลูกค้าบ้าๆนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอดทนนะคะ จะบอกว่าลูกค้าคือพระเจ้ามันก็ไม่ใช่ทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลี่ยงๆไปนะคะ ดูแล้วไม่โอเคเราก็ตัดๆไปซะนะคะ แก้ปัญหาไปให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไป เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีเองนะคะสำหรับการเรียนนะคะ น้องๆนักเรียนนักศึกษาช่วงนี้เป็นช่วงที่หนักเหนื่อยเบื่อหน่ายนะคะ บางคนอาจจะเจอปัญหาชีวิตนะคะ เจอปัญหารุมเร้าเยอะการเรียนก็เลยไม่ได้สักเซสอะไรนะคะ ไม่ได้สนใจอะไร บางคนก็อาจจะมีปัญหาความรักก็เลยแบบ ไม่ได้สนใจการเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นแม่ขุนทองอยากเตือนนะคะว่าอย่าประมาทนะคะ คือการเรียนเป็นชีวิตของเราเป็นอนาคตของเรานะคะ ความรักก็คือมันสามารถที่จะเลือกได้ ถ้าอนาคตเราดีนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกคู่ครองหรือความรักที่ดีได้นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าไปใส่ใจกับเรื่องนี้มากสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ การเงินโชคลาภนะคะ การเงินก็ได้จากการงานมากกว่า โชคลาภก็ยังไม่มีนะคะ ช่วงนี้ถ้าอยาก จะมีโชคลาภก็ทำให้อารมณ์ดีๆนะคะ เดี๋ยวทุกๆอย่างถ้ามีวาสนาที่จะได้โชคมันก็ได้เองนะคะสำหรับความรักนะคะ ช่วงนี้อาจจะ มีเรื่องหงุดหงิดใจนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ กับคู่ของเรานะคะ อาจจะทำให้เราหม่นหมองใจหงุดหงิดใจนะคะ อารมณ์ขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องระงับอารมณ์อย่าไปมีเรื่องมีราวนะคะ เพราะเขาอาจจะไม่ตั้งใจ แต่เวลาเราเหนื่อยเราอาจจะพานไปหมดนะคะ เหมือนมีปัญหาลูกน้องพอมา กับคู่เราก็ไปใส่อารมณ์กับเขา ซึ่งมันไม่ถูกอย่างนี้นะคะสำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้ก็ยังไม่เป็นช่วงไม่ใช่เหมาะสมที่จะมีใครเข้ามานะคะ คนเข้ามาก็ล้วนแต่คุณไม่ถูกใจทั้งนั้นเลยนะคะทำให้คุณมีอารมณ์หงุดหงิดนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เบรกในเรื่องของความรักนะคะ คุณอาจจะเป็นช่วงที่คุณไม่ได้มองใครเลยก็ได้นะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ ได้ไพ่1ถ้วยนะคะ Eight of Cups นะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณราบรื่นในทุกเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าเรื่องการงานนะคะ การเรียน การเงินอะไรต่างๆนะคะ เป็นช่วงที่ชิลๆนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ จะเอาฟู่ฟ้าก็ไม่ได้นะคะ ก็ถือว่ามันก็ไม่ได้แย่ แล้วมันก็ไม่ได้ฟู่ฟ้าอยู่ระดับกลางๆไปได้เรื่อยๆนะคะ ไปต่อได้เรื่อยๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีกับภาวะปัจจุบันนะคะ คุณลองมอง ย้อนดูคนรอบข้างนะคะ เขาอาจจะหนักกว่าเราเยอะนะคะ แต่คุณไปได้เรื่อยๆ ก็ถือว่าคุณก็เจ๋งคนนึงเลยนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ราบรื่นนะคะ การงานไม่ว่าอาชีพใดก็ตามนะคะ แม้แต่การเรียนก็เช่นกันนะคะ เรียนในแบบชิลๆนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้กดดันตัวเองแต่ก็ผ่านพ้นด้วยดีอย่างนี้นะคะสำหรับการเงินโชคลาภนะคะ ก็ได้จากการงานนะคะ โชคลาภก็มีเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการเสี่ยงนะคะ ไม่ได้หวือหวานะคะสำหรับความรักนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วก็รักกันอย่างมั่นคงบางคู่นะคะ ก็อาจจะคบหากันตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมนะคะ มายาวนานคบในแบบเรื่อยๆ ไม่ได้มีความหวาดระแวงไว้อกไว้ใจกันนะคะ มีอะไรก็คุยปรึกษาหารือกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นรักที่รักแท้รักที่ยืนยาวนะคะ รักที่ดีหนึ่งถ้วยนะคะสำหรับคนโสดนะคะ คุณก็จะได้เจอพบรักที่ดี ไม่ว่าคุณจะเจออะไรมามากมายนะคะ แต่จากนี้ไปคุณจะเจอรักที่ดี เจอรักที่มั่นคงขึ้น เจอรักที่ทำให้คุณรู้สึกว่าหัวใจของคุณเป็นสีชมพูนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ได้ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะ การงานก็ถือว่าเป็นไปด้วยดี บางคนก็อาจจะทำงานประจำนะคะ ควบคู่กับการทำอาชีพเสริมไปด้วยนะคะ อาจจะค้าขายในออนไลน์เพิ่มขึ้นอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่า เป็นไปด้วยดีราบรื่นนะคะ บางคนทำมาค้าขายก็อาจจะจับสินค้ามาสักอย่างหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าสินค้านั้นจะทำกำไรให้เราไปได้เรื่อยๆนะคะ ไม่มากแต่ได้ทุกวันอย่างนี้นะคะทำให้เราถือว่าการเงินการทองไม่ได้ขาดมือถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ รวมทั้งบุตรบริวารหรือคนใกล้ชิดเรานะคะนำพาซึ่งเรื่องดีๆมาให้เราช่วยเหลือเราในเรื่องของการงานนี้ก็ได้นะคะ บุตรบริวารก็อาจจะช่วยเหลือการตลาดในโลกออนไลน์นะคะ หรือแฟนเรามาช่วยเหลือเราคนในครอบครัวมาช่วยเราอย่างนี้นะคะ ก็อบอุ่นไปอีกแบบนึงนะคะไพ่ถ้วยเป็นไพ่ที่ดีอยู่แล้วนะคะ เด็กถือถ้วยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะคะ รวมทั้งเราก็อาจจะเป็นอภิชาติบุตรนะคะ เป็นบุตรที่ดีดูแลพ่อแม่ดูแลครอบครัวอย่างนี้ก็ได้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ ช่วยเหลืออุปถัมภ์ไม่ว่าในเรื่องของการงานในเรื่องของธุรกิจการค้านะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ ผลการเรียนผลการสอบก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ น้องๆเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจรับผิดชอบกับตัวเองได้นะคะ ไม่ได้สร้างปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะสำหรับการเงินโชคลาภนะคะ ก็พอมีเข้ามานะคะ โชคลาภตามระดับวาสนาของคุณนะคะ ก็ โชคลาภจากการงานที่คุณทำด้วยนะคะ บางคนก็ได้เงิน2ทางอย่างนี้นะคะ แบบที่แม่ขุนทองพูดไปงานประจำด้วยงานเสริมด้วยอย่างนี้นะคะ โชคลาภจากการเสี่ยงก็มีอย่างนี้นะคะสำหรับความรักนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ อาจจะแต่งงานแต่งการบางคนใช้ชีวิตร่วมกันแล้วนะคะ รอคอยข่าวของการตั้งครรภ์อย่างนี้นะคะ คุณก็จะมีโอกาสนะคะ ที่จะได้บุตรบริวารเข้ามาสืบสกุลนะคะ ก็จะมีภาวะสุขสมหวังแล้วที่จะได้บุตรบริวารมานะคะ สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะช่วงนี้รอคอยคู่นะคะคุณก็จะได้พบเจอคู่ที่คุณถูกใจอยู่ในสเปคของคุณนะคะที่คุณยอมรับได้นะคะถือว่าคุณก็จะมีความรักเข้ามาในแบบที่คุณพอใจหรือถูกใจคุณในระยะนี้